ครับต่อจากทริปที่แล้วนะครับหนุ่มเสือก็พาท่านผู้ชมขึ้นถนนลอยฟ้านาสะอุ้งอีกเช่นเคยนะครับ จุดเริ่มต้นครับ เหมือนเป็นหมายเลข3ด้วยนะครับถนนนะครับ อันนี้เป็นขึ้นจาก ทางฝั่งบ้านหมากแข้งอีกเช่นเคยนะครับคือขึ้นเส้นนี้นะครับ ทางตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ก่อนถึงหมู่บ้านนาสะอุ้งนะครับอีกเช่นเคยนะครับที่วิ่ง ขึ้น ทางฝั่งนี้นะครับตามที่เห็นนะครับ ก็เป็นถนน ช่วงโค้งนะครับแต่ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะครับ ค่อยๆลาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีช่วงโค้งโค้งซ้ายโค้งขวาช่วงขึ้นโฉบขึ้นอยู่2จุดใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ต้อง ไม่ยาวนะครับระยะสั้นๆต้องใช้ความระมัดระวัง หากมีรถสวนลงมา
หอกลุ่ม
นะครับเกิดว่า
ซ่อนไว้
ข้างบนที่สวนลงมา เขาไม่แบ่งทางเรา
เพื่อ
เราก็ต้องตกฝั่งถนนฝั่งนี้อีกล้อนึงนะครับ
ผู้
เพราะว่าถนนคอนกรีตไม่ได้กว้างมาก
แสนเจ็บ
ไม่ได้ถึงขั้นที่จะ
ร้าวมานาน
สวนกัน
นาน
ได้สะดวก
มอง
ต่างฝ่ายต่างชะลอนะครับ
ปทนั้น
ก็นี่คือถนนลอยฟ้านะครับ อดีตนะครับก็เป็นถนนเดินเท้านะครับ
น้องไทย
นะเป็นเดินเท้าระหว่าง
เขต 3 จังหวัดแห่งนี้
บ้านหมากแข้ง กับบ้านนาสะอุ้งนะครับ
สนองกิเลส
ถัดไปนะครับก็จะเป็นถนน ที่มีหมู่บ้านแล้วนะครับก็จะเป็นถนนดินนะครับ ซึ่ง
2515 จำไว้
รถไถ นะครับชาวบ้าน
ไทยเข้าสู่ยุทธการ
ดันนะครับพอได้ใช้กันนะครับหน้าแล้ง
น้ำข้ามห้วย
หน้าฝนก็ต้องใช้โฟอย่างเดียว
ของไพลล้มลุกคลุกคลาน
หรือว่าช่วงฝนตกหนักก็หยุดเลยนะครับนะ
เบื้องหน้าพื้นที่สังหารฝ่ายปฏิการยังเฝ้ารอคอย
ใช้โฟก็ไม่ได้นะครับ อดีตก็หมู่บ้านหมากแข้งบ้านนาสะอุ้งนะครับก็อยู่ในภาวะที่
ชีวิตสูงค่า ต้องมาทิ้งไว้บนดอย
ในวงล้อมนะครับของกลิ่นสงครามในช่วงนั้นเลย
ลูกอยู่ทางบ้านยังน้อยเมียก็คงรอคอยกลับมา
สงครามระหว่าง พรรคคอมมิวนิสต์กับฝ่ายรัฐบาลนะครับแต่พี่น้องบ้านนาสะอุ้งครับได้
ภูหินร่องกล้าดินแดนป่าเขา
อพยพลงไปสู่พื้นราบร่วมกับฝ่ายรัฐบาล
บัดนี้ร่องรอยความเศร้า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเข้าป่านะครับ
กลับกลายเป็นมวลดอกไม้
แต่บ้านหมากแข้งนะครับยังคงเดิมครับไม่ได้เข้าป่า
น้ำ สุดสวย
แต่ปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านตัวเองนะครับต่อสู้กันมาก็เป็น
สายน้ำอ่อนนุ่มละไม โดดเด่นอยู่ในกลางไพร
ประวัติอัน ลึกซึ้งนะครับ
ล่อใจ ด้วยมวลพฤกษา
แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องจารึกกันไว้นะครับ
มวลหมู่วีหก
ในยุคนั้นนะครับ
หวีดร้องก้องนา
แต่ไม่ต้องมาโกรธมาเคืองกันนะครับเป็นประวัติศาสตร์ นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ
สายเมฆลอยมา รูปไร้